ต้นเรื่องของเราในวันนี้เป็นพระเอกหนังที่ผมเชื่อว่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเขา แต่จู่ๆแล้วเขาก็หายตัวไปจากวงการภาพยนตร์
อืม
หายหน้าหายตาไปกลับมาอีกทีทุกคนฮือฮาเพราะรูปร่างหน้าตาเขาจากคนหล่อผมยาวเท่ๆ
ครับ
กลายเป็นคนร่างใหญ่น้ำหนักเป็นร้อยกิโล
อืม
ทุกคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา กับเรื่องราวที่ผมอยากจะหยิบยกมาเล่าให้คุณตังและคุณผู้ชมฟังในวันนี้ครับ Brendan Fraser พระเอกดังชีวิตพังเพราะถูกล่วงละเมิดเบรนแดนนี่เขาเป็นพระเอกคือเขาจะดังในช่วงยุค เก้าสิบ ถึงประมาณต้น
ครับ
สองพัน character ของเขาเนี่ยเขาจะเล่นเป็นบทที่แบบโชว์กล้ามเนื้อหน่อย เล่นแบบแอคชั่นแต่เป็นแนวแบบ comedy ครับ แล้วก็ในหนังที่ทำให้เขาดังจริง ๆ เลยคือหนังชุดเรื่อง The Mummy แล้วคุณตังเชื่อไหมคนที่ทำกับเขาอ่ะเขาเป็นขาใหญ่ผู้มีอิทธิพลในวงการฮอลลีวูดที่มีชื่อว่าฟิลิปเบิร์ก เขาอยู่เบื้องหลังงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสาม เบรนแดนได้ไปร่วมงานเลี้ยง เบรนแดนก็เดินไปทักทายปกติ แต่ปรากฏว่าฟิลิปกลับกระทำการที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยครับ ที่กับตัวเบรนแดนซึ่งเป็นการล่วงละเมิด และนี่ก็เป็นเพียงแค่ไฮไลท์สั้นๆ ของเรื่องราวเกี่ยวกับคดีล่วงละเมิดที่เราหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟัง หากอยากรับชมคลิปเต็มๆ ไปดูได้ที่ช่อง YouTube Netflix Thailand กดได้ง่ายที่ตรงนี้ใน description หรือลิงก์ที่ผมจะ pin ไว้ใน Top Comment ไปกดดูได้เลยครับ